สนับสนุนโดย J.I.B. ครบเครื่องเรื่องไอที Acer ASUS Deva Natural คอมไทยระดับโลก Neolution Corsair Gigabyte และ Face Studio
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา ThxCom และผมไอซ์ ThxCom ครับ นัดมาแล้วก็ต้องมาตามนัดนะครับว่าคอมชุดราคาพิเศษที่เราจะจัดให้จาก ThxCom มันจะเป็นยังไงนะครับหลายๆคนรอดู วันนั้นผมพูดหน้าแฟนเพจไปน่าจะอยู่ราคาที่ 20K 25 30 นะฮะแต่มันเป็นพื้นฐานที่คนอื่นเขาทำกัน มันตรงตัวเกินไปครับเลยอยากจะเล่นแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่ง มันก็เลยมาตกอยู่ตรงที่ระหว่าง 20 กับ 25K นะครับก็ประมาณ 22 นิดๆ 22 หน่อยๆ สุทธิเท่าไหร่ เดี๋ยวว่ากันตอนท้าย ใครอยากได้กำเงินไว้เลยครับ ช่วงปีใหม่แบบนี้ เป็นคอมชุดนะครับ ไม่มีจอไม่มีเมาส์ และไม่มีคีย์บอร์ด แต่เราจัดให้แบบแน่น ๆ และราคานี้คุณหาไม่ได้ที่ไหนแน่นอนนอกจากที่เราโดย J.I.B พอจัดให้อ่ะดูกันเลยครับ ของทีละอย่างเราคัดมาแล้วนะครับ แล้วก็มันสามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้ด้วยนะฮะเพราะว่า CPU ยุคนี้ที่เป็น non-K Skylake เนี่ย มันสามารถ overclock ได้ ตัวแรกเลยครับ CPU ก่อนเลยฮะคือตัวนี้ครับ CPU เป็น Intel ครับ i3 6100 Skylake ตัวนี้เนี่ยความเร็วเดิมนะครับ มันจะอยู่ที่ 3.7 GHz นะครับ อันนี้ไม่มี Turbo Boost เป็น 2 Core 4 Thread Cache L3 3 MB และ Mainboard ครับ เป็น ASUS H170 Pro Gaming Support DDR4 นะครับ ตัวนี้เพราะอะไรที่ใช้เป็นบอร์ด gaming เราเซตมาเนี่ยให้เป็นเครื่องเล่นเกมนะครับได้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะ ก็เลยเอาความสวยความงามของบอร์ดซีรีส์ gaming จัดมาให้ด้วย ดูหน้าตากันดีกว่าฮะ หน้าตาของบอร์ดตัวนี้เป็นแบบนี้ครับ PCB เนี่ยเป็นสีดำเงา Form Factor เขาเป็น ATX ไซส์เต็มนะครับ โดยรวมแล้วสวยงามนะฮะดำตัดกับโทนสีแดงเป็นลายเส้นเล็กๆ น้อยๆนะครับสไตล์ Pro Gaming ก็สวยดีนะครับ ทีนี้ฮะฟีเจอร์หลัก Socket CPU ครับ แน่นอนฮะว่าต้องเป็น Intel LGA 1151 Support Skylake ทุกตัวแล้วนะครับ ชุดภาคจ่ายไฟเป็นแบบ 10 เฟสดิจิตอลมี Heat Sink ช่วยในการระบายความร้อน เหมาะนะครับสำหรับการเอามา overclock ยิ่งเฟสเยอะยิ่งดี RAM เป็นสล็อตสีดำตัดเทานะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น DDR4 Support Bus RAM 2133 MHz นะครับ ส่วนความจุครับได้สุดๆที่ 64 กิก Expansion Slot นะครับ เป็นสีเทาเลยตัวหลัก PCIe 3.0 x16 นะครับ 1 ช่อง และตัวนี้เป็น x16 เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าวิ่งเต็มที่แค่ 8 นะครับ คุณสามารถเชื่อมต่อ Crossfire ได้ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อการ์ดจอเพิ่ม ที่เหลือครับเป็น PCIe 2.0 x1 แบบปลายปิดทั้งหมดอีก 4 สล็อต ถึงจะเป็นบอร์ดตัวเล็กๆ มันก็ไม่เล็กนะจริงๆแล้วอะนะฮะ แต่ว่านี่ครับ M2 สล็อตให้มาด้วย 42 60 80 แล้วก็นี่ครับ 110 ได้ทั้งหมด 4 ไซส์ยาวๆมาเลยครับ SATA 3.0 ครับก็ให้มาทั้งหมด 6 พอร์ตนะฮะตรงนี้ 4 ตรงนี้ 2 SATA Express อีก 1 พอร์ต ส่วน USB 3.0 Internal ครับ อยู่ตรงนี้ข้างๆกัน ก็ให้มานะฮะ Sound on Board ASUS Suprim FX นะครับ มีการ isolate แยก line print มีไฟ LED ด้านล่างด้วยนะครับ และ capacitor ก็เป็น Audio High Grade ทั้งหมด การเชื่อมต่อที่ Back I/O ไม่ต้องห่วงครับ เขาให้มาครบเหมือนกัน PS2 ของเมาส์และคีย์บอร์ดในพอร์ตเดียวนี่แหละ ม่วงกับเขียวนะครับ USB 2 2 ช่อง Display Port ครับ 4K ที่ 60 Hz HDMI 4K ที่ 24 Hz DVI-D ครับ 4K 24 Hz เหมือนกันด้านบน D Sub VGA 15 pin นะครับ อันนี้ Full HD อย่าไปใช้ 4K นะครับ ไม่มีทาง ถัดมา อันนี้เป็น 3.1 Type A ครับ สีแดง ด้านล่างเป็น 3.1 Type C เห็นไหมครับ พอร์ต 2 พอร์ตนี้จะเป็น Universal Plug นะครับสำหรับอนาคตและแน่นอนนะเดี๋ยวทุกคนก็ต้องได้ใช้กันเลยนะครับ ตัวนี้ครับเป็น RJ45 มี LAN card ด้วยนะฮะเทคโนโลยีของ ASUS USB 3 ครับ อันนี้ 2 ช่อง สุดท้ายเป็น Audio Jack นะครับ ทั้งแบบ Analog แล้วก็ Digital SPDIF 7.1 Channel ส่วน RAM ที่ใช้นะครับที่ให้ไปเนี่ย ไม่ใช่แรมกระโหลกกะลานะครับ จัดเป็น G-Skill Ripjaws 4 นะฮะ DDR4 bus 2400 นะครับ CL15 ตัวนี้เป็นแหม4คูณ2กิกนะครับ ผมบอกเลยว่าทำไมถึงใช้ 2004 เพราะว่า 2133 เนี่ยมันธรรมดาไปนะฮะเผื่อคุณไป up step เพิ่มเติมได้ด้วย อ่ะ อันนี้คือแรม เรื่องของฮาร์ดดิสก์นะครับ เป็นจานหมุนเราไม่ใช้แล้ว ไม่ชอบเสียงไม่ชอบร้อน จัดนี่ไปฮะ SSD จาก Galax นะครับ Gamer SSD L 120 กิกเนี่ยเป็นไง แรงนะฮะ จะบอกให้ ส่วนการ์ดจอครับ เป็น ASUS Strix Series ครับ GTX 950 RAM 2 กิกเรามีรีวิวไปแล้วทั้งแบบการ์ดเดี่ยวแล้วก็การ์ด SLI ทำไมถึงใช้ตัวนี้พี่ทำไมไม่ใช้ 960 แล้วครับนะฮะผมจะบอกว่าอะไรที่ 960 ทำได้ 950 ก็ทำได้ครับ ประกอบเครื่องทั้งทีนะครับ ใช้ sink เดิมได้ไงอ่ะ มันไม่สวย นี่ครับ เอาไปเลยฮะ Alseye i-200 เย็นกว่า sink เดิม 5-8 องศานะครับ แล้วก็สวยงามด้วย ตัวเล็กๆกระทัดรัดครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน Power Supply คัดมาให้อย่างดีครับ เป็นตัวฮิตนะครับ ยอดนิยมเลยครับ รุ่นนี้ Corsair VS 550 นะครับ 550 วัตต์ ผมให้เน้นตรงที่ไฟเลี้ยง 12 โวลต์นะฮะ 42 แอมป์เอาอยู่แน่นอน คุณใส่ 950 2 ตัวยังเอาอยู่เลย และตัวเคสครับ ก็คัดมาพิเศษเหมือนกัน ใช้เป็น Corsair Carbide Series 200R นี่ก็ 2,500 แล้วนะฮะ ก็ไม่ถือว่าถูกนะครับ ของแต่อย่างที่เราใช้เนี่ย ไม่ใช่ว่าแบบเน้นประหยัด เน้นถูกนะครับ แต่ว่าเฮ้ยมันก็เครียดนะเวลาใช้ ให้มันแรงนิดนึงครับ แล้วก็ใช้ของที่ดีมีคุณภาพหน่อย ทีนี้ครับ เดี๋ยวขอเวลาประกอบแล้วก็ลองประกอบเสร็จปุ๊บจะสวยขนาดไหนนะครับ รอแป๊บหนึ่งอ่ะเรียบร้อยครับ ที่คุณจะได้ไปหน้าตาแบบนี้เลย อาจจะสวยกว่าผมประกอบด้วยซ้ำนะครับ ลองดูแล้วกัน อันนี้ เป็นเครื่องเดียวนะ ถ้าเกิดใครอยากได้ตัวนี้เลยบอกครับนะฮะอีเมลเข้ามาเหมือนเดิมปึ๊บ นะฮะพื้นที่เหลือใช้งานเยอะแยะ ติดนิดเดียวเท่านั้นก็คือตรงเรื่องของสายปลั๊กไฟเลี้ยงชุดนี้นะครับแล้วก็ด้านล่าง มันจะมีสีเหลืองๆแพมออกมานิดนึง ไปหาอะไรที่มันเป็นท่อหุ้มนะครับ สีดำทึบๆนะครับ เป็นพลาสติกเมตรไม่กี่บาทหรอก 8 บาทเท่านั้นประมาณนั้นนะฮะ หุ้มซะนะครับ เก็บให้มันสวย มันก็จะกลายเป็นดำแดงขาวนะครับ ตามนี้โทนมันได้อยู่แล้ว ตรงนี้ครับใส่ฮาร์ดดิสก์ 3.5 นิ้วได้อีก 4 ลูก แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ SSD ไปติดข้างหลังได้นะครับไปหลบหลังบอร์ดก็ได้นะครับหรือซ่อนตรงไหนก็ได้ แล้วก็ถอดตรงนี้ออกได้ โอเค อ่ะ ประกอบเสร็จก็ต้องดูครับ เช็คสเปคกันนิดนึงฮะ CPU Z กับ GPU Z CPU ที่เราใช้ครับ ตรงรุ่นนะครับ Core i3 นะฮะ 6100 ความเร็ว 3.7 กิกครับ TDP เต็มที่อยู่ที่ 65 วัตต์เท่านั้นเอง ไฟเลี้ยง Vcore เนี่ยเขาใช้ 1.13 นะครับ โดยประมาณ ความเร็วก็วิ่งตามนี้ครับ 3.69 ไปปลายเมนบอร์ดครับH170 Pro Gaming ASUS นะครับ ตรงรุ่น Skylake Skylake PCH RAM ปุ๊บ ตรงตัวนะครับ ตอนนี้ขึ้นเป็น bus 1066 นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย สเปคมันเนี่ย XMP มันมีเป็น 2,400 เลยนะครับ บอร์ดมันสุดแค่นี้ ต่อมาครับ RAM นะฮะ DDR4 Dual Channel 8 GB เห็นเต็มนะครับ CL วิ่งตรง XMP 2133 ค่าของบอร์ด แล้วก็มาดูการ์ดจอ การ์ดจอครับ เป็น ASUS GTX 950 สเปคตรงเป๊ะนะครับ RAM 2 GB GDDR5 ตรงนี้ครับ shader นะฮะ 768 unit ปึ๊บ bus width 128 บิตครับ bandwidth 105.8 Gigabit per sec Core base 1140 MHz Core boost ครับ 1329 ไม่น้อยนะครับสำหรับ Strix Memory Speed ครับ 1653คูณ4เข้าไปก็เป็น 6,612 MHz ตรงรุ่นเป๊ะ เริ่มกันที่ตัวแรกครับ 3D Mark Fire Strike ในโหมดเดิม Reset Default นะครับ แล้วก็ตัด Demo ทิ้ง เริ่มรัน ฉากแรกครับ สตาร์ทมาช่วง 30 เฟรมนะแหม น้อยแท้ อย่าไปกลัวครับ อย่าเพิ่งแคร์อะไร เดี๋ยวลองดูเกมฮะ รับรอง สนั่นครับผม confirm ในงบเท่านี้ที่คุณมีเนี่ย ตอบโจทย์ครับผม ฉาก 2 สตาร์ท 25 เฟรมนิด ๆ ครับ drop จากฉากแรกลงไปนิดนึงฮะ ประมาณ 4-5 6 เฟรมแล้วแต่ อาการเห็นแน่นอนครับ ตอนนี้ประมาณ 35 เฟรม 26 ฮะ รู้สึกได้ครับว่าหน่วงนิด ๆ CPU สตาร์ทมาช่วง 22 เฟรมครับ ใช้เวลาแป๊บนึงฮะฉากนี้อาจจะได้คะแนนน้อยหน่อยนะฮะ ตรง bench นี้เพราะว่าเนี่ย CPU เนี่ยเป็น Core i3 ครับ 2 Core 4 Thread Cache L3 จะน้อยนิดนึงฮะ อยู่ที่ 3 เมก แต่โดยรวมแล้วตามราคาเลยครับ ฉากสุดท้าย Combine สตาร์ทมาช่วง 11 เฟรม เต็มๆครับผม แน่นอนครับ ถ้าเกิดคุณหวังคะแนน benchmark จากเครื่องชุดนี้ มันจะได้น้อยนะครับ เป็นธรรมดา มาครับ เรียบร้อยฮะคะแนนออกมาที่ 5,671 คะแนนครับ 5671 Graphic Score เนี่ย 6762 นะครับ เอเวอเรสอยู่ที่ประมาณ 27-31 ครับ ทั้ง 2 ฉาก Physics Score จาก CPU ล้วนๆครับ อยู่ที่ 6,356 นะครับ แล้วก็ Combine Score ครับ 2,392 ไปดูเกมกันเลยครับสำหรับ Setting ฮะ ตามนี้นะครับ กราฟิกปุ๊บ ลงมาดูฮะ อ่ะ เป็น Full Screen 2560 1080 ครับ เลย Full HD ไประดับหนึ่งนะฮะ Refresh Rate 144 ผมเปิด G-Sync มาแล้วนะครับ จาก Driver นะฮะ ภาพมันจะ smooth มากยิ่งขึ้น On นะครับ MSAA ปิดไปเลย VSync ก็ปิด อันนี้เกือบสุดนะครับ Normal very high high very high off high very high high very high X16 high high ปุ๊บ ในส่วนของ Advanced Graphic ปุ๊บ ปิดให้หมดครับ เราจะเน้น frame rate โอ้52 ครับเมื่อกี้ สตาร์ทขึ้นมา ไปดูความลื่นกันเลยดีกว่า กินแรมเครื่อง 3.6 กิกครับ แรมการ์ด 1.4 กิกครับ โดยประมาณ อุณหภูมิตอนนี้ครับ การ์ดจอนะ 65 องศา ทำงาน 100% พัดลม 36% auto เฟรมตอนนี้ยัง 50 อยู่ครับ เดี๋ยวจะพาไปลุยหญ้า อันนี้ไม่ได้เปิด MSAA นะ ยังปิดอยู่ เล่นได้ครับ กับ frame rate ระดับ 50 เฟรม 40 ปลายๆ ผมไม่รู้สึกถึงความกระตุกนะ จริงๆ 48 เฟรม ย่านยังน้อยอยู่ครับ และอีกอย่าง MSA เราก็ไม่ได้เปิด ผมจะเล่นไปเรื่อยนะ มีบางคนบอกว่าให้เข้าเมือง คนเยอะๆ ตึกเยอะๆ จะได้เห็นว่า frame rate ที่แท้จริงเป็นยังไง แหม พอเราเล่นในเมือง ก็บอกให้เราออกมานอกเมืองไปดูหญ้า พอออกมานอกเมือง ก็บอกให้เราเข้าเมือง 43 ครับตอนนี้ 40 ครับ ลงไปอีกรอบครับ เอาให้สุด 37 ลื่นไหม เวลาวาดเมาส์ มีนิดๆครับ อาการนิดหน่อยฮะ รับได้ 41 42 50 ครับ detail ไกลๆ น้อยๆ แน่นอนฮะผลพวงจากการที่ปิด MSAA เพราะฉะนั้น 40 เฟรม 37 ต่ำสุดนะฮะเมื่อกี้ที่ผมเห็น เราจะลองเปิด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด MSAA ครับ สัก step หนึ่งนี่นะฮะเป็น 2x ปึ๊บ แล้วก็กลับเข้าไปครับ มีเห็น frame rate ครับตอนนี้อยู่34นะครับ มีหน่วงบ้างครับเล็กน้อย29 28วาดเมาส์มีฮะมีรู้สึกแล้วครับ เพราะฉะนั้น หาค่าให้เจอครับ เครื่องงบประมาณเท่านี้ หาค่าให้เจอถ้าเกิดคุณพอใจกับการเล่นเกมแล้ว มีอาการก็เปิดไปครับ MSAA หรือเปิด detail ให้มันเยอะกว่านี้หน่อย แต่โดยพื้นฐานแล้วเครื่องระดับนี้ นะครับ เล่น ความละเอียดระดับระหว่าง low กับ medium ได้อยู่แต่บางเกมก็ได้ medium ครับ ต้องเซตค่าให้ดีครับอันไหนไม่จำเป็นก็ปิดซะ ใช้แรมการ์ดให้น้อยที่สุดครับตอนนี้แรมการ์ดกิน 1.7 1.8 กิก เกือบเต็มแล้วนะฮะ ผมว่าโอเคแล้วแหละนะครับกับ system ราคาแค่นี้ support G-Sync ได้ด้วย เล่น GTA 5 ได้เลยครับเด็กๆจัดไป แล้วก็แถมครับ ลอง run วิดีโอ 4K ดูซิ นะครับเมื่อกี้ลอง run มาแล้ว CPU ทำงานประมาณ 50% นะครับทุก thread เลยทั้งหมด4 thread ผมล็อกความเร็วไว้ครับให้มันวิ่ง 3.7 ตลอด มันจะอยู่ประมาณ 3.69 นะครับ B-Clock วิ่งเกือบเต็มร้อยแหละ แต่สิ่งที่สำคัญครับผมไม่ได้กลัวฮะ ว่าเครื่องมันจะเล่นไม่ได้นะครับไฟล์ 4K เนี่ย ผมกลัวเน็ต นี่ความละเอียด 4K นะครับ 2160p เป็นไงครับ อินเทอร์เน็ตบ้านเรา สุดยอดครับระทึก ให้ดูสั้นๆครับ buffer เน็ตแค่นี้ แปว <laughs> จริงๆมันเล่นได้จริงๆอยากให้ดูว่ามันเล่นได้ กระตุกนี่กระตุกเน็ตนะฮะไม่ได้กระตุกอย่างอื่น ได้ระดับหนึ่งครับ อันนี้ความละเอียด 4K จริงๆนะฮะ ไม่มีหน่วงครับผมบอกเลย แต่เน็ตเราหน่วงครับโอเคจัดไป เอาไปว่ามาเล่นไฟล์วิดีโอ 4K ได้ครับสบายๆหายห่วงฮะเป็นไงครับเห็นความแรงแล้วใช่ไหมฮะสุดๆจริงๆอันนี้ต้องยอมเขาเลยนะครับหนึ่งก็ประมาณแค่นี้โคตรคุ้ม กินไฟ idle เนี่ย46 วัตต์ไม่ข้าม50 วัตต์โคตรคุ้มครับโคตรประหยัดเลย แล้วที่สำคัญครับเวลา full load เนี่ย160 กว่าวัตต์เท่านั้นกินไฟอย่างกับโน้ตบุ๊กนะครับกินไฟน้อยกว่าตู้เย็นอีกนะลองดูแล้วกันไม่รู้จะพูดยังไงละ เอางี้ครับ บอกถึงราคานิดนึง ทั้งชุดนี้ราคาณวันนี้ครับล่าสุดที่เราถ่ายกันเนี่ยวันที่ 30 ธันวานะครับราคาทั้งชุดเลยอยู่ที่ 24,590 บาทถ้าคุณไปซื้อเอง 24590 นะครับราคาหน้าเว็บ J.I.B ออนไลน์แต่ถ้าเกิดว่าคุณจัดการผ่านกับเรานะครับ ThxCom โปรโมชั่นชุดนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงของใดทั้งสิ้นสเปคนี้เป๊ะๆยกไปวางสวยเลย เอาไปที่ 22,900 บาท 22900 ครับหายไปเยอะนะครับ สมมติว่าคุณถือเงินสัก 25,000 คุณจัด ThxCom โปรโมชั่นกับเรา 22900 คุณเหลือเงินอีกประมาณ 2,100 คุณไปซื้อฮาร์ดดิสก์สัก1เทนะครับ แรมไม่ต้องเพิ่มแล้วการ์ดจอไม่ต้องเพิ่มแล้วมันพอแล้ว นะฮะบางคนถามพี่ทำไมไม่ใช้ 960 ไปเลยไม่จำเป็นครับอย่างที่ผมบอกตอนต้นอะไรที่ 960 ทำได้ 950 ก็ทำได้ ประหยัดไปตั้งพันกว่าบาทนะฮะบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ย 2,000 เลยนะครับ แล้วเราก็จัดซีรีส์ gaming มาให้ด้วย Strix เลย CPU ครับที่ใช้ i3 เพราะว่าเหลือๆฮะ2 core 4 thread มันก็คือ4 thread เสมือนแล้วล่ะ นะฮะไม่จำเป็นต้องไปใช้ i5 ความเร็วของ i3 6100 ตัวนี้ 3.7 กิก เพียวๆวิ่งเต็มๆแค่นี้ก็แรงแล้วและถ้าเกิดว่าเมนบอร์ดตัวเนี้ย H170 Pro Gaming เนี่ยมันมี BIOS สำหรับ CPU Non-K Overclock มาเมื่อไหร่นะ คุณสนั่นได้ทันที นะครับชาวบ้านเขาเล่นกัน 4.5 4.6 4.7 กิกแต่กับซิงค์เดิมเนี่ย ผมมองว่า 4.3 4.4 กิกเนี่ย วิ่งขำๆครับชิวๆได้แน่นอน รอครับไม่รู้ว่า BIOS ของ H170 จะมีออกมาไหมแต่ Z รุ่นพี่เขามีกันมาแล้วตามนั้นนะ จัดไม่จัดแล้วแต่คุณครับมันเป็นข้อเสนอพิเศษจริงๆที่ J.I.B จัดให้เรานะครับแล้วก็คืนกำไรให้กับทุกๆคนด้วย นะครับขอบคุณอีกทีหนึ่ง เอาอย่างนี้ นะครับปีใหม่ทั้งทีเราไม่รู้นะฮะไม่มีอะไรดีๆจะให้วันนี้เป็นวันของพวกคุณครับ วันของเราเนี่ยยังมาไม่ถึงวันของเราต้องรอเดือนกุมภาแล้วเดี๋ยวรู้กันว่าจะเป็นยังไง นะครับบอกแค่นี้ วันนี้วันของพวกคุณจริงๆ ไม่รู้จะอวยพรอะไรเอาเป็นว่า ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2559 ในปีนี้ ขอให้ทุกท่าน พบพาแต่ความเจริญก้าวหน้าทั้งหน้าที่การงานลาภยศ สรรเสริญเงินและทอง ร่ำรวยทุกท่านครับขอให้ยอด Subscribe ของเราเพิ่มมากขึ้นด้วยทุยไม่เกี่ยวนะฮะช่วยกันครับรักพวกเราชอบพวกเราติดตามกดไลค์ช่วยกันแชร์ครับขอบคุณทุกท่านจริงที่อยู่กับเรามาจะครบ1ปีแล้วนะฮะก็ลองดู จัดไปนะครับปีใหม่ทั้งทีโปรดีๆแบบนี้ต้องรอดูเรื่อยๆและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโปรโมชั่นดีๆ สุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน และสุดท้ายอีกนิดนึงครับ หูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านสวัสดีครับ